อ่ะพูดถึงแฟนคลับคนนี้เนี่ยจนได้ฉายาเลยเธอ
หรอ
ล่าสุดที่เราทราบกันว่าแจ็คสันหวังมาเมืองไทยใช่ไหมแล้วใครๆก็อยากจะใกล้ชิดคุณแจ็คสันหวังนู่นนี่นั่นนี่นั่นแล้วก็มีหลายๆช็อตที่แจ็คสันหวังเนี่ยทำให้คนไทยรักมากขึ้นที่มีช็อตหนึ่งที่แบบที่ก้มลงไปกราบอ่ะเออที่แบบจะขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ เออ อ่า อ่า
ก่อนหน้านี้นะครับคุณของเราคุณล่าสุดนี่นะคุณไบร์ทนรภัทรเนี่ยก็ได้ฉายาใหม่นะพระเอกของเราเป็นไบร์ทหวังไปแล้วนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าหลังจากร่วมกระทบไหล่ปาร์ตี้กับแจ็คสันหวังนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการจัดปาร์ตี้เกิดขึ้นนะครับและคุณไบร์ทนรภัทรเนี่ยก็ไปร่วมงานนี้ด้วยเขาบอกว่าแจ็คสันหวังเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
friendly มากเป็นกันเองมากนะครับแล้วก็แจ็คสันหวังเดินผ่านมาพอดีแล้วก็คนนะครับก็เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการปรับเปลี่ยนลุคของคุณไบร์ทด้วยไปทำสีผมไง
เออ เออ คล้ายๆกันไง
เออคือก่อนหน้านี้เขาก็เป็นพระเอกแบบหล่อมากเข้มผมดำแต่ตอนนี้เขาไปทำผมแบบสีแบบทันสมัยเหมือนเราสองคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยสีนี้สีนี้
อ่า เออ สีแบบเราเราเลยเออ
ตอนนี้การทำสีผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทรนด์ฮิตในยุคยุคนี้มากๆเพราะมันทำง่ายไง
ใช่ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังคุณไบร์ทนรภัทรกันดีกว่าครับว่าพี่ไบร์ทหวังของเราว่ายังไงกันบ้าง
ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะครับ เพราะว่า คือโชคดีที่เราบังเอิญยืนตรงนั้นแล้วเขาก็เดินผ่านมาพอดีเลยก็ได้ถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยแค่นั้น
แสดงว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้หวังว่าโอ้ย
ไม่ได้คาดหวังเพราะคนเยอะเราคิดว่าเราน่าจะเข้าไม่ถึงอะเพราะว่าทุกคนก็มุ่งเป้าไปหาพี่แจ็คอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เขา friendly มากๆเขาแบบ เป็นคนสนุกอะไรเงี้ยครับ chill มากก็ตัดสินใจทำไปเลยแล้วกันไหนก็ว่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยได้ทำแล้วก็
เออ
feedback ก็ดูโอเคทุกทุกคนก็ว้าวกันแล้วเราก็เออก็ก็มั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยเออน่าจะไม่ได้เปลี่ยนแล้ว เพราะว่าใกล้เปิดกล้องแล้วครับผมอาจจะต้องกลับมาทำสีเดิมสังเกตอยู่ครับประมาณสี่แสนนิดๆครับ
สี่แสน
ใช่ถึงวันนี้นะครับประมาณสี่แสน
มันขึ้นพรวดเลยไหมเอาจริงๆอ่ะ
เออเหมือนจะมีอยู่สองวันที่มันขึ้นวันละแสน
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆซาซาซาลงมาใช่ก็ก็ตกใจนิดนึงครับมันมันก็ถือว่าเยอะแล้วก็เร็วมากเหมือนกัน ก็ต้องระวังตัวมากขึ้นในประมาณหนึ่งเพราะว่าเวลาไปไหนก็จะมีคนถ่ายเราทั้งทั้งขอและแอบ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราห้ามไม่ได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้เราก็ไม่ได้โกรธเขาหรอกถ้าเขาจะแอบถ่ายเราก็เข้าใจอ่ะก็คนมันอยากถ่ายอะไรเงี้ย แล้ว เราก็คิดแค่ว่าเราต้องระวังตัวมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนไปอะไรขนาดนั้นเพราะเราก็ยังยืนยันความเป็นตัวเองของเรา เราใช้ชีวิตของเราปกติ
อุ๊ยสีผมสวยเนาะ <laughs> เออ
คนเราพอเปลี่ยนลุคไงเปลี่ยนลุคแล้วเขาบอกพอเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสีผมแล้วก็การลงโพสเนี่ย
เออ
ยอดเพิ่มวันละแสน
วันละแสนนะจ๊ะไม่ธรรมดานะคะ
เออ แล้วก็เวลาโพสอะไรเนี่ยเขาบอกอะไรไหมต้องระวังต้องดูแลตัวเองดีๆคำพูดเวลาข้อความอะไรเนี่ยสำคัญมากนะกับการเป็นศิลปินเนี่ย
เราระวังนิดนึงอืม สำคัญมาก ถูกเพราะว่าโอ้โหโพสต์อะไรที่แบบว่า แค่แค่ก่อให้เกิดประกายไฟนิดนึงนี่คือพร้อมจะลามไปทั่วทุ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นศิลปินดารานี่คือมันไม่ง่ายเลยเนาะแต่ไม่ไม่ก็ไม่เชิงว่ายากเกินนะคะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เออ เออแล้วถ้าจะเป็นอย่างนี้ไง อย่างอย่างไบร์ทก็บอกแล้วก็เปลี่ยนผมปุ๊บคนเพิ่มวันละแสนเปลี่ยนสี
<laughs> ทำไม โอ้ของอีกเหรอคนขึ้นวันละร้อยก็ดีใจแล้วค่ะตอนนี้
ไม่แต่ถ้าของเธอเนี่ยเธอคิดว่าเธอจะเปลี่ยนอะไรแล้วยอดไลค์มาวันละแสน
ต้องเปลี่ยนอีกเหรอต้องเปลี่ยนลุค
เออถ้าต้องเปลี่ยนอะไร แต่อย่างพี่นะต้องนึกอะไรรู้ป่ะตะกี้แอบคิดถ้าชายแฮกแอบไปฟิตหุ่น
อ่า เออ
แล้วมีซิกแพค
ซิกแพคอย่างนี้
แล้วเก็บไว้เงียบมากแล้ววันหนึ่งก็ลุกขึ้นใส่บิกินี่
เออ นี่พาม
แล้วโชว์ซิกแพคพาม
เอออ่ะเดี๋ยวพร้อมกันไม่ใช่ฮะฟิตหุ่นบิกินี่เอ๊ะ
อ่ะแตะมือกันพร้อมกันเออ
อ่ะแตะมือโอเค
ครั้งที่ล้านครั้งที่ล้านคุณผู้ชมชวนกันลดน้ำหนักเออพวกนี้เริ่มนะโอเค
พรุ่งนี้เริ่มเลย <laughs> พรุ่งนี้เริ่ม